นี่นะ
กราบเรียนถามเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ได้ค่ะสามเณรใบบุญเป็นยังไงบ้างคะความรู้สึกหลังจากที่ได้บวชตามที่ตั้งใจเอาไว้
ไม่ความรู้สึกหนูรู้สึกยังไงแบบมีความดีใจไหมกับการที่ว่าได้บวชแล้วอะลูก พอได้บวชแล้วรู้สึกดีใจไหมคะ
ดีใจ
ดีใจ
ดีใจตามความตั้งใจเอาไว้ไหมที่อยากจะบวช
หนูดีใจสมหวังในสิ่งที่หนูตั้งใจเอาไว้ใช่ไหมคะลูกหนูถึงดีใจ อืม แล้วทีเนี้ยคือนะพี่ถามพี่ต้องถามอะไรยังไงต่อไหม
เดี๋ยวทักไปเรื่อยๆก็ได้ว่าแบบเหมือนความตั้งใจพอได้ไปบวชที่วัดแล้วรู้สึกว่าแบบ มันชื่นใจเนาะสามเณรเนาะ
พอได้ไปเข้าไปอยู่ที่วัดมีความรู้สึกว่ายังไงบ้างลูก มีความรู้สึก ชอบใช่ไหมคะ
ใช่
อืม แล้วหนูอยากสึกไหมคะลูก
ความจริงไม่อยากจะแต่แม่ ก็ แต่แม่ให้สึก
แม่อยากสึกแต่ว่าแม่ให้สึกค่ะ อืม เพราะว่าหนูต้องสึกมาเรียนไงคะ มาเรียนหนังสือ
แล้วอาการบาดเจ็บที่บริเวณหน้าท้องเป็นยังไงบ้างคะ
พูดดังๆอาการที่เป็นแสบร้อนเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้ดีขึ้นไหมลูก
ก็ดีขึ้นแค่นิดเดียว
ดีขึ้นประมาณนิดเดียว
รู้สึกยังไงบ้างแสบร้อนไหมคะ
ใช่
แต่ว่าถ้าเกิดว่าหายแล้วก็จะกลับไปที่วัดตามเดิมใช่ไหมคะ
ใช่
อืม โอเค ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คือเขาแบบ จะเข่ง
อืม
เนี่ย
อย่างหนึ่งร่างกายยังอ่อนเพลียอยู่อะไรเงี้ย
ใช่
อาจจะยัง
สัม คือเขามาคุกคีก่อนหน้านี้คือสัมภาษณ์เขาได้นะ <laughs> มาแล้วรู้สึกยังไง <laughs> สัมภาษณ์ยูทูบเบอร์ต่อ
อืม
เมื่อคืนไม่รู้นอน
มาให้เขาสัมภาษณ์
แล้วบริเวณ
กันกี่ทุ่ม
รอยปื้น
นี้เป็นพวกผื่นเยอะไหมคะ
รอยปื้นเป็นไงบ้างตอนนี้
เอาป๊าป๊าเปิดให้ดู
รอยปื้น
ก็
แต่ว่าดีขึ้นแล้วนะ
ก็ดีขึ้น
ดีขึ้นเยอะแล้ว
ดีขึ้นนะ
เมื่อวานเป็นปื้นขนาด
แดงแบบเกือบเขียว
เมื่อวานเป็นวงกลมเลยเต็มท้อง
อืมอันนี้เริ่มลดแล้วล่ะค่ะ
เริ่มมันลดลง
แดงเริ่มลด
แต่ว่ายังไม่ทราบใช่ไหมคะว่าเป็นตัวอะไรกัน
ยังค่ะ แต่เมื่อวานเนี่ยเป็นแบบ
แต่คิดว่าน่าจะเป็นแมลงเพราะว่ามันไม่ได้เป็นแค่รอยแดงมันเป็นปื้นเลย
เหมือนเป็นแมลง
เป็นผื่น
เป็นผื่นใหญ่ๆเนาะ
ก้นกระดกไหมคะตาม
ๆไม่ไม่
วัดมา
เพราะว่าเป็นวัดป่าไง
ใช่เพราะแมลงก้นกระดกส่วนใหญ่กัดแล้วจะแสบจะร้อนอย่างนี้ค่ะ
ใช่ คือตอนเช้าอ่ะเขาไม่บอกพี่แต่จริงๆอ่ะเขาคันนะ แต่เขาไม่ยอมบอก อะไร
อาจจะแพ้ด้วยโดนแล้วแพ้
แล้วเดี๋ยวจะเดินทางกลับกรุงเทพเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะพอดีพี่จะไปธุระที่กรุงเทพ
อืม
ก็กะว่าถ้าเขาไม่หายก็จะพาไปหาหมอที่กรุงเทพต่อเลยอะไรเงี้ยอืมถ้าอยากรู้ความคืบหน้าสัมภาษณ์ยูทูบเบอร์ต่อได้นะ
เนาะ
อนุญาตให้สัมภาษณ์ไหมคะ
อา <chuckles> แล้วแต่เลยครับผมก็
ไม่คือถ้าอยาก
ถ้าสัมภาษณ์ผมก็พูดได้อา
ถ้าอยาก แบบว่าคือจริงๆอะพี่ไม่รู้จักกับน้องเขาเผื่อว่าเออน้องมาบวชแล้วเป็นยังไงก่อนบวชหลังบวชอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ่ะจอยมานี่
แต่ผมเจอนักข่าว ทุกแทบทุกข่าวที่ผมไปที่ทางกรุงเทพอะก็เจอตลอดอะเนี่ยทั้งกลุ่มมาเข้าอะไรอย่างเงี้ยเจอตลอด
อืม
ไป ก็บังเอิญข่าวนี้ก็มาเจออีก
เพราะว่าน้องเพิ่งมาทำยูทูบเบอร์
อาจจะแบบยังเหมือนน้องยังเพลีย
ไม่เพลียเพราะเมื่อเช้านอน6 โมง
ๆอยากจะกลับวัดนะ
อยากจะกลับวัดแล้วก็ไม่อยากนอนที่บ้านคือเขารู้สึกว่าพอมานอนที่บ้านแล้วเขารู้สึกว่าเขาไม่เคร่งก็เลยบอกว่า
อืม อาจจะเป็นสถานที่
ใช่เป็นสถานที่แล้วเขามีความรู้สึกว่าไม่ เหมือนแบบ
2 พฤษภา
อะไรนะคะลูก
เป็นตั้งแต่วันที่2 พฤษภาแล้ว
เป็นตั้งแต่วันที่2 พฤษภาแล้วเหรอคะ อืม แล้วเป็นความรู้สึกยังไงบ้างคะ
แสบร้อน
แสบร้อนอืมแล้วทำไมหนูไม่บอกแม่ล่ะคะ
อาจจะเป็นตั้งแต่1 พฤษภา 2 พฤษภา
อาจจะเป็น1 พฤษภา2 พฤษภาไปเนี่ยแหละสรุปแล้วเป็นตั้งแต่กี่วันคะ
ไม่ แต่ว่าเขาตั้งแต่1
อืม
พฤษภา
อ๋อ
ไม่รู้ว่ากัดตอนไหนอาจจะนอนอยู่แล้วก็มากัด
อ๋ออาจจะนอนอยู่แล้วก็มากัดแล้วคะลูก
ใช่
อืม
อย่างวัดนี้คือเป็นทางตัวเณรเลือกเลยไหมคะหรือเป็นคุณแม่เลือก
จริงๆอ่ะพี่อ่ะเอากะเอาไว้ว่าอย่างนี้ถ้าบวชเสร็จแล้วพี่จะพาไปอยู่ในสถานที่ปฏิบัติธรรมที่พี่กำลังสร้าง
อืม
แล้วพี่ก็วางแผนไว้ว่าให้ลูกน้องพี่เนี่ยทำห้องน้ำทำอะไรให้เตรียมรับญาติโยมเพราะว่าพี่มีความรู้สึกว่าถ้าสมมติว่า ไปอยู่ที่วัดพระอาจารย์ท่าน ถ้ามีสื่อเข้ามาหรือว่า FC เข้ามาเนี่ยมันก็จะค่อนข้างลำบากอะไรอย่างเงี้ย พี่มีความรู้สึกว่าตอนแรกพี่ตั้งใจจริงๆคือน้องอะบวชแค่9 วันแล้วพี่จะไปอยู่สถานที่ปฏิบัติธรรมเพื่อรองรับแบบ FC ที่อยากมากราบไหว้ อะไรเงี้ยหรือมาอยากพูดคุย แต่ทีนี้ปรากฏว่าพอบวชเสร็จปุ๊บเนี่ยครูบาอาจารย์ท่านก็ เปลี่ยนแผนว่า ครูบาอาจารย์ที่เป็นพระเถระเนี่ยท่านก็ไม่สะดวกที่จะไปอยู่ด้วย
อืม
อะไรอย่างเงี้ยเมื่อไม่มีพระไปอยู่ด้วยตรงนั้นก็ค่อนข้างที่จะลำบากเพราะว่ายังไงยังไงแล้วเนี่ยมันจะต้องมีครูบาอาจารย์ที่ท่านพาทำกิจวัดได้อย่างเช่นสวดมนต์ทำวัดเย็นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเป็นกิจของสงฆ์อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้ามีแค่พ่อแม่ไปแน่นอนว่ามันความเหมาะสมมันไม่ได้
ค่ะ อื
พี่ก็เลยเลือกที่จะจริงๆอะครูบาอาจารย์ท่านก็อยากให้ไปอยู่หลายๆที่นะคือท่านก็เมตตามากแต่พี่ก็เลือกวัดตรงนี้พี่มีความรู้สึกว่าใกล้บ้านพี่ดีแล้วก็วัดก็ค่อนข้างที่จะสะอาดสะอ้านพระอาจารย์ท่านก็เมตตา พี่ก็เลยเลือกลงวัดนี้แล้วก็คิดว่าญาติโยมจะมาหาก็ไม่น่าจะยุ่งยากมากอะไรเงี้ยพี่ก็เลยเลือกวัดนี้ ค่ะจริงๆอะเขาไม่ได้เข้าตั้งใจอยากไปอยู่สถานที่ปฏิบัติธรรม
อืม
ค่ะมันก็เลยผิดแผนกันมา
นิดหน่อย
นิดนึง ใช่สิ่งที่ตั้งไว้ <laughs> มันไม่สมหวัง
อืม
เพราะพี่ก็เตรียมไว้หมดเลยอ่ะคือพี่ทำให้ลูกน้องแบบทำงานแบบหามรุ่งหามค่ำเพราะว่าพี่อยากให้มันมีสถานที่ที่รองรับที่มันโอเคมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคได้ค่ะคุณแม่งั้นรบกวนแค่นี้นะคะขอบคุณมากนะคะ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
นะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ่า
ขอบคุณค่ะ
อันนี้เดินทางมาจากกรุงเทพเลยเหรอคะหรือที่
ช่วงนี้ผมมาตระเวนอยู่อีสานเนี่ย
อ๋อทำไมวันบวชไม่มา
อยู่
เพิ่งจะมาเอง
อ๋อเหรอ
ใช่เพิ่งจะมาได้ไม่กี่วันนี้
อ๋อตะเวนภาคอีสานใช่ไหมคะ
อืม
ประจำจังหวัดไหนอยู่ครับตอนนี้ที่แบบอยู่แบบอยู่นานๆเลยจังหวัดไหน
อยู่ อยู่อยู่ช่วงภาคอีสานเนี่ยฮะยังไม่รู้ไปที่ไหนบ้างเพราะว่ามีที่ไหนก็ไป
อ๋ออ๋ออ๋อก็คือตะอ๋อตะเวนไปหมดเลยเนาะทั่วภาคอีสานอ๋อ
ใช่ฮะ นี่เดี๋ยวไปบุรีรัมย์ต่อ
อ๋อโอเค
ค่ะค่ะ
ครับผม
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับ
ค่ะ
สู้ๆครับผม
เดินทางปลอดภัยค่ะ
ค่ะ
อีกนิดนึงให้ ครบ8 นาทีไปเลยเนาะอีกนิดเดียว ต่อแต่เหลือแค่ไม่กี่นาที30วิ
อันนี้เสร็จหรือยัง
เสร็จเอาของผมเสร็จแล้ว
ของใคร
ของผมของผม
นักข่าวช่อง 8ก็เดินทางกลับไปแล้วนะครับ
ใช่ไหมอันนี้ใช้เชื่อมกับอะไรบลูทูธบอก
มันต่ออัตโนมัติตัวนี้ เป็นไมค์ลอย
อ๋อไม่เหมือนอันนี้หรือเปล่าใช่ไหม อืม
ก็ นักข่าวช่อง8ก็กลับแล้วนะครับทุกท่าน
เอามึงว่าได้ปิดหัว ดังแบบนี้เลย
กลับแล้ว ส่วน น้องเนนนะครับผมเนนใบบุญนะครับก็จะเดินทางเข้ากรุงเทพตามที่คุณแม่ได้
วันนี้ก็ พอแค่นี้ก่อนนะครับหลังจากที่นักข่าวช่อง8ได้เข้ามาสัมภาษณ์
ให้ สัมภาษณ์ ไว้
น้องเอานี่ไปด้วยเนาะ
นะครับผม
แม่นิดนะครับ แล้วก็น้องใบบุญนะครับ
อาจจะไปหาหมอที่กรุงเทพด้วยนะครับก็คือไปแวะหาแต่
เออไว้ได้
พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ
ที่ลงไปก็เพื่อว่าไปหาทางญาติผู้ใหญ่